ผมจึงบอกว่าการแก้กฎหมายแบบนี้ ไม่ได้เป็นการยกระดับ แอล จี ที บี คิว ให้ขึ้นมาเท่าเทียมกับเพศชายเพศหญิง แต่เป็นการกด เพศชายเพศหญิงลงไปให้เท่ากับ แอล จี ที บี คิว ผมพลเอกวรพงษ์สง่าเนตร สมาชิกวุฒิสภา ผมขอสงวนคำแปรยติไว้นะครับด้วยเหตุผลดังต่อไปนี้นะครับ แต่ก่อนอื่นต้องขอทำความเข้าใจก่อนนะฮะ ผมไม่ได้บอกว่าเห็นด้วยหรือว่าไม่เห็นด้วย กับการแก้ไขกฎหมายฉบับนี้ เพื่อให้เกิดสภาพการสมรสเท่าเทียมเนี่ย ไม่ได้บอกว่าเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยเนี่ยมันก็เวลาทำข่าวก็ให้มันชัดนะครับ แต่ที่ผมจะบอกก็คือว่าผมไม่เห็นด้วย กับวิธีการ แล้วก็หลักการในการแก้ไขกฎหมายในครั้งนี้ วิธีการและหลักการในการแก้ไขกฎหมายในครั้งนี้คืออะไร คือการที่เอาคำว่าสามีภรรยาเพศชายเพศหญิงออกไป แล้วก็เอาใช้คำอื่นมาแทนเช่นคู่สมรส คู่หมั้น ซึ่งไม่ได้ระบุเพศที่ชัดเจนมาแทนโดยอ้างว่าเพื่อให้ครอบคลุมทุกกลุ่ม การแก้ไขกฎหมายครั้งนี้การแก้ไขแบบนี้ ผมถือว่าเป็นการเซาะกร่อนบ่อนทำลาย สถาบันครอบครัว อย่างรุนแรงที่สุด เพราะสถาบันครอบครัว เป็นสถาบันที่สำคัญสถาบันหนึ่งของสังคมไทย และกำลังอยู่ในสภาพที่เปราะบาง การดำเนินการดังกล่าว จะทำให้สถาบันครอบครัว พังทลายลงเร็วขึ้น ทำไมผมถึงพูดอย่างนั้น ถ้าถามว่าครอบครัวประกอบด้วยใครบ้าง ถามเด็กถามใครถามผู้ใหญ่ถามที่โรงเรียนเขาก็จะบอกว่าประกอบด้วยพ่อแม่ลูก พ่อก็คือใครพ่อคือผู้ชายแม่คือผู้หญิง นะครับหรืออาจจะบอกว่าประกอบด้วยสามีภรรยาและบุตร สามีคือผู้ชายภรรยาคือผู้หญิงนะครับ บุตรก็ว่าไปนะครับแล้วแต่ เพราะฉะนั้นคำพวกนี้เขามีความหมายแล้วก็มีระบุเพศไว้ชัดเจนว่าเพศอะไรนะครับเพศกำเนิดนะเพศเพศกำเนิด และที่สำคัญก็คือว่าคำว่าสามีภรรยาเนี่ย จะปรากฏอยู่ในกฎหมายฉบับนี้เป็นที่แรก เพราะสามีภรรยาจะเกิดจากการสมรสเหมือนอย่างที่ มีเพื่อนสมาชิกได้เอา คำในพจนานุกรมขึ้นมาแล้วเนี่ยคู่สมรสก็คือสามีภรรยาชายและหญิงที่อยู่ร่วมกันนะครับ ถ้าหากว่าเราเอาคำว่าสามีภรรยา ออกไป คำว่าสามีภรรยาเนี่ยมันจะหายไปจากสารบบของภาษาไทยเลยนะครับ เพราะมันมันจะไม่มีที่มาที่ไปแล้วมันจะไปสืบสาวไม่ได้แล้วว่าไอ้สามีมันคืออะไรอยู่ที่ไหนอ้างที่ไหนไม่มีกฎหมายไหนอ้างอิงไว้นะครับ จะว่าเป็นที่รู้กันก็ไม่ได้เดี๋ยวก็จะมีการเพราะว่าสุดท้ายมันต้องสืบว่าที่มาที่ไปมันอยู่ที่ไหนมีกฎหมายรองรับหรือไม่ เพราะฉะนั้นคำว่าสามีภรรยาเนี่ยถ้าไม่มีปรากฏอยู่ในกฎหมายฉบับนี้ มันก็จะหายไปจากสารบบภาษาไทยนะครับถูกตัดทิ้งไป มันก็จะสะเทือนไปถึงสถาบันครอบครัวสะเทือนสะเทือนไปถึงเรื่องเพศชายเพศหญิงด้วยนะครับ มันก็จะสะเทือนไปถึงโครงสร้างทางสังคม แล้วก็เดี๋ยวจะมีไปโครงสร้างทางการศึกษาโครงสร้างของมหาดไทยเหมือนอย่างที่กรรมาธิการได้พูดถึงเนี่ยพอกฎหมายฉบับนี้ออกไปแล้วเนี่ยก็ต้องไปแก้พูดไปถึงกระทรวงกลาโหมนวลผมสะดุ้งตกใจเลยนะครับ นะครับทั้งที่ท่านก็อยู่กรรมาธิการความมั่นคงเหมือนกันเนี่ยครับ เพราะนั้นเห็นว่าการแก้ไขตรงนี้มันไม่ได้จบแค่นี้นะ มันจะบานปลายต่อไปอีกฉะนั้นท่านต้องคิดให้ดีนะว่าผลกระทบที่เกิดขึ้นมันจะเป็นยังไงนะครับ ผมจึงบอกว่าการแก้กฎหมายแบบนี้ ไม่ได้เป็นการยกระดับ แอล จี ที บี คิว ให้ขึ้นมาเท่าเทียมกับเพศชายเพศหญิง แต่เป็นการกดเพศชายเพศหญิงลงไปให้เท่ากับ แอล จี ที บี คิว เอาไปรวมเป็นกลุ่มเดียวกัน แบบนี้อีกหน่อยก็ถามว่าเพศมีอะไรบ้างเพศก็มี เอ็ม เอฟ แอล จี ที บี คิว นะครับไม่มีเพศชายเพศหญิงและ แอล จี ที บี คิว นะครับท่านเอาไปรวมกันจะทำให้ภาพมันเบลอ ทำให้ภาพมันเบลอไม่ชัดแล้วก็ใช้คำว่าคู่สมรสคู่หมั้น อะไรพวกนี้ออกมานะครับโดยที่ไม่ได้ระบุเพศ ผมก็ไม่มั่นใจ แต่ครั้งนี้ผมมั่นใจแล้วนะครับว่าหากกฎหมายฉบับนี้ออกไปแล้วเนี่ยทั้งกลุ่ม แอล จี ที บี คิว เนี่ยก็จะต้องไปเรียกร้อง แก้ไขโครงสร้างทางสังคมองค์ประกอบของสถาบันครอบครัวของแบบเรียนของมหาดไทยต่างๆนะครับเพื่อให้ เข้าไปในกลุ่มของท่านนะครับเหมือนอย่างเมื่อกี้เนี่ยทะเบียนสมรสก็ออกแบบใหม่แล้วไม่มีผู้ชายชื่ออะไรผู้หญิงชื่ออะไรนะเป็นฝ่ายหนึ่งชื่ออะไรฝ่ายอีกฝ่ายหนึ่งชื่ออะไรมันก็ดูแปลกๆนะครับ แล้วสังคมมันจะเป็นยังไง ต้องถามท่านประธานกรรมาธิการเนี่ย ครูหยุย ท่านเป็นประธานกรรมาธิการด้านสังคมด้วยเนี่ยเออท่านเห็นดีเห็นงามกับกฎหมายฉบับนี้ เห็นดีเห็นงามกับวิธีการแก้กฎหมายเนี่ยไอ้ที่ผมบอกแล้วว่าทำให้เท่าเทียมกันเนี่ยผมไม่ได้ผมไม่ได้ติดใจผมติดใจวิธีการแก้ไขกฎหมาย ทำไมท่านถึงไม่เอะใจว่าการแก้ไขกฎหมายฉบับนี้มันจะก่อให้เกิดปัญหาอะไรบ้าง ประโยชน์ เกิดกับ แอล จี ที บี คิว ซึ่งท่านบอกว่ามีอยู่ สิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือ สิบเปอร์เซ็นต์ ที่ได้สิทธิพิเศษยกระดับขึ้นมา แต่ เป็นการทำลายสิทธิอันชอบธรรมของคนส่วนใหญ่ อีก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับอันนี้สำคัญ ท่านคิดถึงเรื่องนี้หรือเปล่านะครับ ผมจึงขอสรุปว่าการแก้ไขกฎหมายแบบนี้ ได้สิบ เสียเก้าสิบ สังคมสภาพครอบครัว ถูกเซาะกร่อนบ่อนทำลายอย่างมีนัยยะสำคัญ ถ้าตั้งใจก็ถือว่าแย่ถ้าไม่ตั้งใจก็ก็ก็ยังพอพอแต่ว่ายังกลับตัวทันนะครับ เพราะว่าท่านทำให้ภาพของสถาบันครอบครัวมันเบลอไปชัดเจนครอบครัวคืออะไรก็เบลอเป็นสีเทาไปแทนที่จะบอกว่าพ่อแม่ลูกสามีภรรยาบุตรก็กลายเป็นคู่สมรสบวก เด็กที่รับมาเลี้ยงอุปการะอะไรพวกนี้นะครับ มันก็เกิดปัญหาสังคมตามมา ผมจึงเสนอแนวทางแก้ไขว่าให้คงคำว่าสามีภรรยาเพศชายเพศหญิงไว้ และใช้คำกลางๆที่หมายถึงกลุ่ม แอล จี บี ที คิว เนี่ยเพิ่มเข้ามาในกฎหมาย นะครับไม่ใช่เอาสามีภรรยาเพศชายเพศหญิงออกแล้วก็เอาคำเดียวมาใส่ อย่างที่แก้แก้ในมาตรานี้นะครับก็เป็นสามีภรรยา สามีภรรยาหรือคู่สมรสตามที่ท่านจะใช้แต่ไม่ใช่ว่าคู่สมรสอย่างเดียว นะครับ ถ้าการทำอย่างที่ผมว่านี้ มันก็จะเป็นการยกระดับ แอล จี บี ที คิว ขึ้นมาเทียบเท่ากับเพศชายเพศหญิงเพราะว่ามีคำว่าสามีมีภรรยามีเพศชายมีเพศหญิงอยู่แล้วก็คู่สมรสคู่มั่นเนี่ยก็ว่าไปนะครับ เป็นการรักษาสถานะสภาพของครอบครัว ของสังคม ที่มีสามีภรรยาเพศชายเพศหญิงที่ระบุไว้อย่างชัดเจนดีแล้วในสังคมไทยมันดีอยู่อยู่แล้วให้คงอยู่ต่อไป แล้วก็เพิ่มกลุ่ม แอล จี บี ที คิว ขึ้นมาให้มีสิทธิเท่าเทียมกับเพศชายเพศหญิง ในเรื่องของการสมรสอะไรก็ว่ากันไป ก็ถือว่าถ้าทำอย่างที่ผมว่า ก็จะบรรลุเป้าหมายทั้งสองอย่างนะครับก็คือว่าทำให้สถาบันครอบครัวเนี่ยเพศชายเพศหญิงเนี่ยไม่ได้จางหายไปหรือว่าไม่พังสลายไปเร็วกว่าที่ควรจะเป็นและท่านก็ได้สิทธิที่ท่านต้องการ ขึ้นมาด้วยนะครับ หลักๆผมก็มี อภิปรายเพียงเท่านี้นะครับก็ขอให้เพื่อนสมาชิกเนี่ยนะ ได้กรุณาพิจารณานะครับในประเด็นที่ผมกล่าวเนี่ยด้วยความรอบคอบ นะครับก่อนที่จะลงมติครับ แล้วที่ท่านบอกว่าการที่เอาคำว่าสามีภรรยามาเติมเนี่ยมันก็ทำให้เกิดความหมายคำซ้ำซ้อนแต่จริงๆแล้วสามีภรรยามันอยู่ในกฎหมายเดิม ท่านไม่ได้ท่านตัดออกไปไม่ไม่ใช่ว่าเอามาเพิ่ม ถ้าเพียงแต่ว่าเอาคำของท่านมาเพิ่มเพื่อให้ครอบคลุมกลุ่ม แอล จี บี ที คิว ด้วยเป็นคำกลางด้วยเนี่ยมันก็จบแล้วแค่นี้สามีภรรยาก็ยังอยู่คู่สมรสก็คือกลุ่มอื่นๆที่อาจจะไม่ได้เข้าข่ายสามีภรรยาแบบนี้นะครับมันก็จบแล้วง่ายๆ ท่านก็ได้ผมก็ไม่เสีย นะครับแต่ท่านได้ผมเสียผมก็ไม่ยอมนะครับแล้วคนที่เสียคนส่วนใหญ่นะ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ครับ แล้วสถาบันครอบครัวจะเสื่อมด้วยเสียด้วยนะครับแล้วเมื่อกี้ท่านก็บอกเองอ่ะท่านต้องไปแก้ไขกฎหมายผมก็อยากจะถามว่าถ้ากฎหมายฉบับนี้ออกแบบนี้แล้วเนี่ยกระทรวงทบวงกรมไหนต้องแก้เรื่องอะไรบ้าง ท่านลองบอกมาสิผลกระทบมันจะเกิดขึ้นอะไรบ้างบอกให้รู้ให้สังคมเขารู้แล้วดูที่เขาจะยอมรับได้ไหม ต้องแก้อะไรบ้างรู้หรือยังแล้วมันจะกระเทือนมากขนาดไหนแบบเรียนจะเป็นยังไง นะครับไปถามอีกหน่อยมันก็จะเละเทะไปหมดนะครับสภาพสังคมจะเป็นยังไง ท่านบอกว่าให้เปลี่ยนแปลงไปตามสภาพสังคมถ้ามันเปลี่ยนแปลงไปทางที่เลวท่านยอมรับเหรอแล้วมันเปลี่ยนแปลงไปยังไง มีใครกำหนดหรือยังว่าควรจะต้องเปลี่ยนแปลงไปยังไงถึงออกกฎหมายแบบนี้ ท่านมาออกกฎหมายเพื่อบีบบังคับให้สังคมเปลี่ยนตามท่าน ท่านจะต้องเอาตัวสังคมเป็นตัวตั้งก่อนทำประชามติหรืออะไรก่อนแล้วแต่ว่าสังคมไทยต้องเป็นอย่างนี้นะโอเคนะแล้วค่อยมาแก้กฎหมายให้มันตรงกันไม่ใช่ท่านแก้แก้กฎหมายมาแล้วท่านไปเปลี่ยนสังคมให้มันตามกฎหมายที่ท่านแก้โดยคนเจ็ดร้อยห้าสิบคน นะครับอันนี้ผมว่ามันไม่ใช่ ขอบคุณครับ